เห็นไหมมันบันทึกแล้วเนี่ยอ่ะพูดเลยครับ
อ่า สวัสดีครับ อ่า มีนกแก้วด้วยนะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ถ่าย ของที่บ้านเรานะครับตามมานี่ครับคุณแม่ครับ
ครับ
เรามาก่อนเสร็จ อี อี ดู อุ้ย
อันนี้ดอกแก้วครับ
มาดูดอกแก้วนะครับ
ครับ
จะเป็นไงอุ้ย
อันนี้พุทธสุภโชคอันนี้พุทธสุภโชคครับ
ดอกมะลิ รูปครูยกพ่อครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา
ไปดูอะไรอีกครับ
ไปดูอัน ไปดูปลา ไปดูปลาหางนกยูงนะครับ อ่ะ นะ เอาเอาเอา อ่ะ อุ้ยสอง สองจีน
พูดด้วยสิครับรีวิวอะไร
เออคุณ คุณแม่ครับ ยกมือแบบ ตุ๊กตา เอาอันไหนเอาอันไหนที่เป็นที่หักแล้ว
ไปเข้าบ้านไปถ่ายในบ้านไป โอ้โอ้โทรศัพท์คุณแม่จะพัง ไปเข้าบ้านไป พูดสิครับทำไมไม่พูดอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปึ๊ก ว้าว ไม่สวยหรอก No no no
เดี๋ยวโดน
no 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 จิงก็บังก็จีน No no อ้าวสวัสดีครับ No no no
เข้าบ้านเข้าบ้าน
No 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 no
เฮ้ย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 มันมืดแล้วนะเข้าบ้านได้แล้ว
อ่าดูนี่ครับ
ผมจะเข้าบ้านแล้วนะ